พี่มาทุกคนก็จับจิ้นกันแบบว่าโอ้ยวายแน่
อ๋อ ไม่คือจริงๆแล้วนั้นเป็นความบังเอิญที่เราไปถ่ายแบบเสื้อผ้าให้กับทางร้านพี่พิษเขาอะครับเป็นสูตร แล้วก็เหมือนเราก็เล่นๆกันอะไรเงี้ยตากล้องเขาก็แคปภาพพอดีครับก็เลยได้รูปนั้นมา เราก็เลยเอามาลงกัน
ๆมีเคิร์ม
กันอยู่แล้วครับใช่ เพราะเราสนิทกันมากๆเลยครับ
เออ
มีคนเอารูปมาเปรียบเทียบตอนปี 2017 กับ 2020 อะไรเงี้ย
หลายคนจะ
เออจริงๆก็น่าสนใจนะเพราะว่าเรายังไม่เคยได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่มาร์ทแบบเต็มๆเลยสักทีครับ จริง ๆได้หมดเลยครับเพราะว่าพอเราเป็นนักแสดงเรารู้สึกว่าเราก็อยากจะลองเล่นหลาย ๆ แบบเขาเรียกว่าอะไร character หลาย ๆ แบบที่เราต้องการที่เราอยากจะลองไปเล่นดู
ตกใจกับ
ผมก็เลยส่งไปให้พี่มาร์ทว่าหรือว่าจะสักเรื่องดีล่ะ
เขาตกใจกับกระแส
ผมก็งงเหมือนกันครับคือเราก็ไม่คิดว่าคนจะชอบเยอะขนาดนี้
เคเวลาเราไปจบจิ้นกับใครอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็ดีนะครับเพราะว่าเหมือนเราก็เพราะเราสนิทกันด้วยแหละมันก็เลยมีความที่แบบ ถึงเนื้อถึงตัวกันได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องรอมีคนจ้างก่อนครับผม
แต่พี่มา
เขาว่าเราเป็นแฟนกันทำใช่ปะ
จะว่าอย่างนั้นก็ว่าไปว่าไป
ว่าสั้นนะ
ไม่ครับก็สนิทกันเพราะว่าเราไปถ่ายรายการด้วยกันมาอะไรเงี้ย
แต่หยุด
เป็นเพื่อนที่สนิทกันอะไรอย่างงี้
มีโอกาส
บอกมีไปกินข้าวนอกรอบด้วย
จริงๆก็ไปรอบนั้นเป็นแบบไปกับแก๊งป่าซ่าอะไรเงี้ยครับใช่
มีโอกาส
โอ้ยโอกาสแล้วครับยังไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าคือ ของพวกนี้มันก็ต้องใช้เวลาใช่ไหมครับมันก็ต้องศึกษาดูงานกันไปก่อนอะไรอย่างงี้
เออแสดงว่าตอนนี้ก็ใช้
ก็เรื่อยๆครับผม <laughs> ก็ได้หมดนะครับเราไม่ติดอยู่แล้วก็ชอบหมด
อ่ะพี่ถาม
จีบไหมเหรอครับ ก็ยังไม่ได้ ก็ไม่ได้จีบอะไรมั้งครับก็เป็นเพื่อนๆกันอะไรอย่างงี้
ความรู้สึกมัน
ใช่เป็นเพื่อนกันตอนนี้มันก็โอเคอยู่แล้วอะไรเงี้ยอย่าง
อยาก
friend zone ที่สุดทั้งเพื่อนนะครับสามารถดูย้อนหลังได้อย่างเงี้ยเขาบอกอย่างเงี้ยครับเพื่อนครับเพราะว่าเราก็สนิทกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็มีแคปไปส่งให้เนี่ยดูดิเขาบอกว่าเราอยู่ด้วยกันที่นี่อะไรเงี้ยเราอยู่ด้วยกันหรือเปล่า
เออ
มันก็จะมีเรื่องจริงกับเรื่องที่แบบไม่จริงบ้าง
อันไหนจริงบ้างพี่อยาก
ก็เรื่องที่แบบตอนไปเชียงใหม่อะไรเงี้ยครับก็คือเราไปทำธุรกิจเราไป เหมือนเขารู้จักกับ partner ของเขาที่ทำ ธุรกิจที่เราสนใจอยู่อะไรเงี้ยเราก็เลยใช้เส้นสายของเขาให้แบบไปอะไรเงี้ยเราก็แบบมีเลี้ยงข้าวเขาตอบแทน ไม่จริงๆก็ไม่ได้เกรงหรอกครับแต่แค่เรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเรา เหมือนถ่ายลงอะไรเยอะๆคนก็จะแบบเอ๊ะอะไรเงี้ย คือตอนนี้แบบผมก็ทำงานเยอะอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้สึกว่าสมมติว่าเรามาจะเฮ้ยเราจะตอบยังไงดีวะเราจะบอกเขายังไงดีว่าตอนนั้นเราไปทำอะไรอะไรเงี้ยจริงๆก็ไม่ได้เว้นเพราะเราก็ไม่ได้ใกล้ชิดกันขนาดนั้นอยู่แล้ว
อยากมี
รักที่มอบให้กับคุณพ่อคุณแม่ทุกคน โอ้ยยังเราก็เรื่อยๆครับผมเพราะตอนนี้แบบ ทำงานเยอะนี่มาเจอพี่ๆนักข่าวผมก็ไม่ได้เจอนานผมก็ตื่นเต้นกันนะ
ยังนี่ ไม่ถึงขั้นแบบว่ายังนี่คือปิดใจอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยปิดใจอยู่แล้ว
แล้วถ้าพิมพ์ถาม
เองเราก็ได้หมดครับ
ยังไงไม่เชื่อตอบอย่างนี้ พี่บานบอกไม่ถูกพาดหัวให้พี่ด้วย
พาดหัวข่าวเนี่ย
พาดหัวให้พี่ด้วยว่ายังไงความสัมพันธ์กับพิมฐา
ก็เป็นเพื่อนกัน สนิทกัน ก็โอเคคือเราไม่ได้คุยกันว่าเฮ้ยโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ย ใช่
โอเค
โอเค
ตรงนี้โอเคหมดเลย
โอเค